สวัสดีครับนี่พามาชม หลวงปู่ทวดและสมเด็จ ไม่ทราบที่สร้างนะครับแต่ทุกองค์นะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดทุกองค์นะครับ ส่วนองค์นี้เป็นเนื้อผงครับเนื้อผงลงรักปิดทอง ด้านหลังก็สิเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าแม่แม่เหล็กดูดติดครับแม่เหล็กดูดติด แม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดทั้งสามองค์ครับแม่เหล็กดูดติดทั้งสามองค์ เอามาให้ได้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ แม่เหล็กดูดติดทั้งสามองค์นะครับ หลวงปู่ทวดก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะครับเนื้อเนื้อลักษณะแบบนี้ แม่เหล็กดูดติดครับแม่เหล็กดูดติด เอามาให้รับชมเพื่อความบันเทิงครับเพื่อความบันเทิง ครับ แม่เหล็กดูดติดหมดแล้วครับ แม่เหล็กดูดติด เจแท้บ่รู้นะครับเจแท้ไม่รู้เอามาให้ชมเพื่อความบันเทิงแค่นั้นนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิง อันนี้ก็จะเป็นเนื้อผงครับเนื้อผง ลงรักปิดทองครับลงรักปิดทองสมเด็จ แม่เหล็กดูดติดแล้วก็ติดแรงมากครับ ติดแรงมาก บริจับติดกันไว้นะครับแม่เหล็กดูดติดครับแม่เหล็กดูดติด ไม่รู้ว่าข้างใน มีเหล็ก อยู่หรือว่าอันใดไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบ เอามารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อความบันเทิง แม่เหล็กดูดติดคือกันครับในหลวงปู่ทวดครับหลวงปู่ทวด อีกองค์อยู่ไหนอีกองค์อยู่ไหน องค์อยู่นี่ครับ ติดเหมือนกันครับติดเหมือนกัน ติดเหมือนกันนะครับ ติดสมเด็จ อ่าเห็นไหมครับติด ขึ้นมากคือกันหมดเลยครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับที่แวะเข้ามารับชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ